กับคอนเซ็ปต์ของเราเดียว
โอเคค่ะ ก็ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ไปถึงจุดนั้น สิ่งที่คุณได้มามันไม่ใช่สิ่งที่ คุณ ฝันหา เป็นสิ่งที่คุณ work for it และ you deserve it you worth it ค่ะ
ใช้เวลาในค้นหาคุณค่าในตัวเองนานไหมสำหรับโยเกิร์ต
ก็ตลอดชีวิตเนาะ <laughs> แต่ก็ตลอดชีวิตว่าระหว่างทางมันก็คือการสะสมประสบการณ์ชีวิตคือการค้นหาตัวเอง จะช้าหรือเร็ว ถ้าสุดท้ายคุณสามารถค้นหาตัวเองเจอ นั่นก็คือเจอ
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างโยเกิร์ต
ฮะ <laughs>
สิ่งที่ค้นพบมันทำให้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างกับการมีคุณค่าในตัวเอง
อ่ะโอเคโอเค ทุกเรื่องราวในชีวิตไม่ว่ามันจะเป็นบทเรียนสำหรับเราหรืออะไรเงี้ยโยว่าทุกๆอย่างทุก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 บทเรียนอ่ะ เออ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ บางก้าวมันอาจจะเดินผิด บางก้าวมันอาจจะเดินถูก แต่ทุกประสบการณ์ค่ะทำให้เราเป็นเราในทุกวันที่ดีขึ้น
เวอร์ชัน
รู้สึกว่าในทุกๆวันเนี่ย เราไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก เราพยายามทำตัวที่เหมือน น้ำไม่เต็มแก้ว เพื่อที่จะรอรับสิ่งใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้เราเป็นเราที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
ความมั่นใจความรู้จักที่จะค้นหาตัวเองเสมอ มันเพิ่มโอกาสในการเข้าหายังไงบ้างคะโย
ความมั่นใจใช่ไหมคะ ขอคำถามอีกที
ความมั่นใจต่างๆ ที่เราจะพยายามค้นหาต่างๆมันเพิ่มโอกาสเข้ามาในชีวิตของโยเกิร์ต
โยว่าการที่เราจะ ทำให้เรามั่นใจเนี่ย เราต้องรักตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง แล้วเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งพอยูมั่นใจเนี่ยยูไปที่ไหนเนี่ยยูจะทำทุกอย่างด้วยความเต็มที่ เต็มที่กับมันแล้วโยรู้สึกว่าถ้าคนภายนอกมองเห็นว่าเราเต็มที่แล้วเนี่ย แน่นอนโอกาสมันมาถึงอยู่แล้ว
หลังจากที่มันมีข่าวอะไรก็แล้วแต่ผ่านมาคนจะชื่นชมโยเกิร์ตในเวอร์ชันของความมั่นใจความเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งตลอดเวลา มันได้ด้วยอะไร
จริงๆก็ไม่ได้แข็งแกร่งตลอดเวลาหรอก มันมีบางวันที่เราไม่ได้แข็งแกร่งเนาะ
อย่างแก
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตคนเรามันก็ต้องไปต่อ เราก็ต้องดึงความแข็งแกร่งของตัวเราออกมาให้ได้ แล้วเราต้องไปต่อให้ได้
วันที่มัน วันที่อ่อนแอเราพุชตัวเองยังไงอยู่เกิด
คือมันมีบางวันที่อ่อนแอ ถ้าวันไหนอยากอ่อนแอ เราก็ปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอไปเลยก็ได้ ก็เอาแบบให้สุดๆไปเลย แล้วโยก็จะบอกตัวเองว่าโอเค ถ้าวันนี้อยากอ่อนแออยากล้ม เอาให้สุดๆไปเลยนะ พรุ่งนี้ เอาใหม่ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้
ทุกวันนี้ชีวิตสาวโสดเป็นไงบ้างคะ
โอเคค่ะ โอเค
เป็นไง
มีวันที่ดีบ้าง มีวันที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าโดยรวมก็คือโอเค
ที่ไม่ดี คืออะไรอะ
หลังจากที่โสดมาแล้วเป็นไงบ้างโยเกิร์ตมันความเป็นตัวของตัวเองหรือว่าการที่ทำอะไรที่แบบเป็นตัวตัวเองได้มันเพิ่มขึ้นไหมหรือว่า
ก็มีความ พยายามค้นหาความสุขในตัวเองค้นหาความสุขกับสิ่งในทุกๆวันที่ทำ
โดยรวมก็คือไม่มีน้ำตาแล้วเนาะพี่โย
อย่างที่บอกมันก็มีวันที่ดีบ้างมีวันที่ไม่ดีบ้างบางทีมันมีอะไรเข้ามากระทบเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า ค่ะ
เป็นคนเป็นมนุษย์อะเนาะมันก็รู้สึก
ก็มีบ้างอ่ะ
อย่างที่บอกว่าถ้าวันไหนรู้สึกไม่ดีแต่ตอนไหนรู้สึกไม่ดีก็ปล่อยอยากปล่อยก็ปล่อยให้อารมณ์ตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นมันพาไปแต่ก็จะบอกตัวเองทุกครั้งว่า เอาวันแค่นี้พอนะพรุ่งนี้ต้องไม่ใช่แบบ
สิ่งทำให้โย
แล้วมีหนุ่มๆเข้ามาบ้างหรือยังครับ
ตาเป็นเรื่องในอดีตหรือว่าเป็นเรื่อง
ช่วงเรื่องความรักเป็นไงบ้างยัง
อนาคตหรือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยโย
เปิด
บางทีมันเป็นความทรงจำเนาะพวกความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย ที่ดีที่มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบบางทีมันมากระทบเราอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องความรักเป็นไงครับเปิดใจบ้างยังฮะหรือว่ายังแบบว่า
มีหนุ่มๆเข้ามาบ้างไหมครับตอนนี้
ยังเก็บอยู่ยัง
ก่อนอันนี้พี่บอกว่า มีเข้ามาแต่เพื่อนบอกไม่ให้เปิดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เรื่องหัวใจเป็นไงบ้างตอนนี้เรื่องหัวใจเป็นไง
เอามีแล้ว
อะไรนะ
บ้างเรื่องหัวใจเป็นไงบ้าง
มีแล้วอ่ะสรุปมีหนุ่มเข้ามายัง
หัวใจเหรอคะก็ยังไม่แข็งแรง
แข็งแรงหรือยัง
โอเค
100%ค่ะ
พร้อมจะเปิดรับคนอื่นหรือยัง
อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บ
โอเค
คาดไม่ถึงขั้นว่าเข็ดกับความรักแล้วแบบเอาไม่เอาแล้ว
หนึ่ง ไม่ได้เขตไม่ได้ปิดกั้นถ้ามันจะมาก็มา
แต่ตอนนี้คือยังไม่พร้อม100%
อีกแป๊บหนึ่งคิดว่าอีกแป๊บหนึ่งขอจัดการชีวิตตัวเองอีกแป๊บหนึ่ง
อีกแป๊บ คำว่าแป๊บนึงมันมีระยะพอจะบอกได้ไหมว่า
พรุ่งนี้
อ๋อ มันเลิศ
อันนี้มุกอันนี้มุกอันนี้มุกหรือเรื่องจริงพี่โย
พูดเล่นพูด
โอเค
ไปเล่นไปเล่น
เล่นพูดเล่น
เออ
เก่งพาดหัวแล้วพรุ่งนี้
ชอบ พรุ่งนี้
โอเค
พรุ่งนี้กี่โมง
แต่จริงๆแต่หลายคนลุ้นให้พี่โยแบบว่า
move on ไปได้แล้วอะไรเงี้ย
มี คนมาดูแลที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โย
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ช่วยกันลุ้นอย่างที่บอกว่าไม่ได้ปิดถ้ามันจะมาก็มาไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าช่วงนี้ส่วนใหญ่ชีวิตก็ยุ่งกับเกี่ยวกับจัดการชีวิตตัวเองอีกขอให้มันลงตัวอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้
ค่ะ ค่ะ อ่า
enjoy ความโสดของเราได้เต็มที่
อ่า
มีเข้ามาจีบหรือว่าถูกแนะนำบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
หรือเพราะว่าเราปิดหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้ปิด
แต่ว่ายัง
ไม่รู้ว่าเรียกจีบหรือไม่จีบเอ้
อ้า
เอาแล
ย
แต่ก็มีเข้ามา
้ว
พูดเล่นพูดเล่น
สิ
พูดอะไรไปเลยอ่ะเห็นล่าสุดเห็นคอมเมนต์ของคุณ lisa
อ่า
อ๋อ
เรื่องชุดว่ายน้ำนี่คือยังไงคะ
อ๋อ อ๋อจริงๆโยให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องวันที่โยไปงานวันเกิดน้องอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจทำให้เขาเป็นสีพิเศษแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเอามาใส่ลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบดีใจอ่ะดีใจที่เขาชอบดีใจที่เขาชอบสิ่งที่แบบเราให้ไปเอาไปใส่ถ่าย
ค่ะ อ่า อ่า
อันนี้เป็นแบรนด์ของเราที่เราทำอยู่
รูปอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบรนด์โยค่ะใช
เขา
่
บอกว่า lisa จับอะไรใส่อะไรก็แพงไปหมดเลยนะคะราคาขึ้นไปหมดเลย
สุดๆค่ะมียังคะ
เออ
อ่า
แล้วสีนี้เป็นไงฮะ
สาวๆต้องมีนะคะ
โชว์เอาหรือยังโชว์ไปเนี่ย
ตัวเอาอย่าง
อุ้ยไม่อยากพูดเยอะ
แต่สีนี้
ไป
ทำเพิ่มผลิตเพิ่มแล้ว
ก็เป็น สี
ผลิตเพิ่มแล้วค่ะไม่อยากพูดเยอะแต่ว่าผลิตเพิ่มแล้วค่ะ
แต่สีนี้ก็เป็นสีพิเศษใช่ไหม
อ่ะสีที่ทำให้น้องเนี่ยเป็นสีพิเศษไม่ได้มีขายแต่ว่าสีอื่นดูได้ในร้านนะคะ
กับความสนิทกับ lisa เป็นไงบ้างหลายคนแปลกใจว่าอยู่ๆมาโยมาสนิทกับ
รู้จักกันจริงๆอะรู้จักผ่านคุณแม่ก่อนเคยเจอคุณแม่ที่บ้าน
lisa อ่า
ค่ะก็มีโอกาสได้คุยกับน้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ มาสักพักแล้วแต่อาจจะไม่ได้ทีจริงๆได้คุยกับน้องครั้งแรกตั้งแต่ตอนคุณพ่อโยเสียไม่รู้จำได้หรือเปล่าว่าตอนคุณพ่อโยเสียตอนโควิดตอนนั้นแล้วน้องก็ส่ง message มา
มา
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจเหมือนกันว่าน้องส่ง message มาแต่หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้คุยกันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อยๆฮะ ก็
ค่ะ
มีโอกาสได้ไปงานวันเกิด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้มอบของขวัญให้เขา
ใช่ได้ไปงานวันเกิดน้องชวนไปก็คือน่ารักมากอยาก cheer up อยากให้เราแบบสดใส
เขาให้กำลังใจเรายังไงวันนั้น
จริงๆเป็นข้อความที่พิมพ์มาไม่ได้แค่ให้กำลังใจแต่เขาก็พูดว่า สิ่งที่เราทำการกระทำของเราอ่ะมันส่งผลมัน inspire เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแบบเราตื้นตันแล้วเราก็แบบขอบคุณน้องมากๆที่แบบส่งกำลังใจมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่คิดตังค์อีกแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
โย คือขึ้นจริงๆ
ดีๆนะเดี๋ยวโดนตรวจสอบนะ ก็มีคนทักเข้ามาตลอดมีคนทักว่าอยากได้แบบน้อง
ใช่ไหม
lisa แต่บอกตรงนี้นะคะแบบน้องสีน้อง lisa ไม่มีขายค่ะของ lisa คนเดียว
โอเค โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โยบอกว่าไม่ต้องเปิดพัดลมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเบามาก
เออ
ถามดีๆเดี๋ยวมีคนมาตรวจสอบหนูนะเนี่ย
เออ
ไอ้เกิดโยเกิร์ตถอยหลังลูก
โย โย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  โยถอยหลังหน่อยลูกเออนั่นแหละ
ถอยหลังให้พี่ออฟหน่อยลูก